บอสนุหมอลำเสียงวิหกสุดทนค่ะ น่าจะเป็นการทนครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
สำหรับเรื่องของเพจต่างๆนะคะ ที่ละเมิดกฎที่เพิ่นได้มีการออกมาเว้าไว้หลายครั้งต่อหลายครั้งแม่นบ่คะยายสิ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เพิ่งมาพูดในอาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ออกมาเตือนหลายครั้งแล้วนะคะ
เตือนหลายครั้งแล้วค่ะ บ่ว่าสิเป็นทางเพจที่โดนดูดไป หรือว่าทางน้องอาอายสกุณาพรนะคะ ที่ได้มีการมาเตือน
ค่ะ
สองครั้งนะคะ ครั้งแรกน้องมีการมาโพสต์ที่เฮาได้อ่านว่าขอให้เพจที่มีการนำคลิปไปให้ใส่ CR ด้วย แต่ก็ยังมีคนทำ
ค่ะ
ครั้งที่สองน้องก็มีการแคปเพจนั้นมา และบอกว่าแม่คนนี้นี่แหละชอบดูดคลิปไปโดยที่ไม่ใส่ CR เลย
แม่นค่ะ
พี่น้องแล้วบอสนุบอสนกกะเว้าเรื่องนี้บ่อยมากมากคือกันค่ะ กับการที่มักดูดคลิป คลิปที่ว่าดูดไปนะคะ เป็นคลิปนำเพจนำหยังบ่หนำซ้ำ คลิปนำไลฟ์สดกลุ่มปิด นี่คือสิ่งที่เพิ่นทนบ่ได้
แม่นค่ะ
เป็นจั่งใดไลฟ์สดกลุ่มปิด
ก็มี ถือว่าเป็นการฉวยโอกาสไหมสาวเนยสำหรับคนที่
ค่ะ
ถือว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัวของเฮาก็ว่าได้เด้พี่น้อง เพราะว่าบางครั้งเฮาไปดูดคลิปเพิ่นมาเนี่ย
ค่ะ
ผลมันก็กระทบถึงเพิ่น เพราะว่าบางครั้งจั่งยายสิทธิ์ไปดูดมา สมมุติเพจยายสิทธิ์กลับได้หลายกว่าของเพิ่นอีกก็มีเด้
แม่น
เนี่ย มันเป็นแบบนี้ มันมีผลกระทบค่ะพี่น้อง
ค่ะแล้วกลุ่มปิดนะคะ คนที่ไม่ได้ซื้อบัตรเข้าไปกลับได้ดูเท่า
เท่าเทียมกัน
เท่าเทียมกันกับคนที่ซื้อบัตรเข้าไป
ค่ะ
บ่หนำซ้ำนะคะ คนก็เลยบ่อยากซื้อบัตร เพราะว่าฉันไม่ซื้อฉันก็ได้ดู
ใช่ค่ะ
วงใหญ่เพิ่นก็ขาดรายได้ในจุดจุดนี้ลงไปหลายเติบหนึ่งค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แล้วมื้อนี้ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการออกมาโพสต์ว่าจะมีการดำเนินคดี ขออนุญาตอ่านโพสต์นะคะ สองโพสต์ติดกันเลย
ค่ะ
บอสนุบอกว่าเนี่ย นุจะทยอยแจ้งความเพจที่เอาคลิปในไลฟ์สดกลุ่มปิดเราออกมาเผยแพร่ อย่าอ้อนวอนนะครับ ไม่ให้อภัยเพราะทุกที่ที่ลงมีแค่ศิลปินในวงและทีมถึงเท่านั้น
ที่เพิ่นอนุญาต
ที่เพิ่นอนุญาต ที่เหลือให้ลบคลิปทิ้ง ถ้าเจอกันนะคะ ก็ว่าเริ่มจากเพจไหนรอเลย โอ้โห นี่คือเด็ดขาดมากๆ เลยนะคะ
เด็ดขาดมาก ถือว่าเป็นเตือนครั้งสุดท้าย ต่อไปนี่ก็คือดำเนินคดีอย่างเดียวพี่น้อง
แม่นค่ะ ใครมีทยอยลบออกด้วยนะแล้วก็มีคอมเมนต์ขอให้จัดการเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันแย่มากๆ เอาเปรียบคนอื่น สนับสนุนกลุ่มปิดดีกว่าครับ
ค่ะ
นะคะ ศิลปินยังไม่ลงเวทีลงคลิปซะแล้ว ประมาณว่ากำลังไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่
แม่นค่ะ
ดูดปุ๊บอัพปั๊บ จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง มัน โอ้ มันเกินไปเนาะ
เกินไปอยู่ค่ะ
ตอน ถือว่า เป็นยังไงตอนแรก
ก็ถือว่าสร้างความเสียหายแหละสาวเนย สำหรับยายสิทธิ์มองว่าเป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ มันมีผลกระทบต่อวงเพิ่นค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยนะคะ ถ้าเฮาชื่นชมศิลปินหรือว่าองค์กรหมอลำเสียงวิหค เฮากะซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง
แล้วคือการดูดมาแบบนี้บอสเคยพูดแล้วก่อนหน้านี้ที่แกอนุโลมมาแหละว่า ถ้าจะลงน่ะ ปล่อยไปสักอาทิตย์ 2-3 อาทิตย์ก่อน
อันนี้คือเพิ่นเคยบอกไว้
แต่ว่ามันก็คนเขาก็บ่เฮ็ดเนาะ คันปล่อยไว้โดนปานนั้นมันก็บ่มีกระแสแล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยบ่เฮ็ดนำเขาเลยลงสดๆร้อนๆเลยนะคะ
นี่
เดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์อีกค่ะพี่น้อง ซึ่งมันเป็นการสร้างเพจปลอมดูดคลิปสร้างเพจ เอามาให้คนเฒ่าคนแก่น่ะเข้าใจผิด
ค่ะ
ว่าเป็นเพจของอาอายเป็นเพจของวงเอง
แม่น
หรือว่าเป็นเพจของใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในวง
ค่ะ
นี่คือความเข้าใจผิด เป็นเพจปลอม
หลายคนเด้ สาวเนย จั่งพวกส่ำยายสิทธิ์แล้ว คือบางเทื่อบ่รู้เรื่องอีหลีพี่น้อง คิดว่า
ค่ะ
เห็นเป็นรูปอาอายว่าเป็นเพจของอาอายก็เข้าไปเบิ่ง นึกว่าเป็นของแท้ไหม
นึกว่าเป็นของแท้ค่ะ พี่น้อง ว่านั่นเป็นของแท้เลยนะคะ
ค่ะ เป็นเพจปลอม ที่สร้างเป็นเพจอวตารขึ้นมา
อวตารขึ้นมา
ค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง
เพื่อสร้างรายได้จากการดูดคลิปในกลุ่มปิด
ค่ะ
และทางบอสนุก็โพสต์ต่อกันอีกว่าเนี่ย ทุกคน ฝากทุกคนแคปบันทึกชื่อเพจที่เอาไลฟ์สดกลุ่มปิดเราไปลง
ค่ะ
ที่คิดว่าไม่ใช่ของศิลปินเรา ส่งทางแชทให้นุหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ชัดเจน
คือยายสิทธิ์ สำหรับความคิดยายสิทธิ์เองก็คือ ถ้าเพิ่นสิเอาจริงขึ้นมานี่ สามารถดำเนินการได้เลยเด้สาวเนย เพราะว่าเพิ่นมีหน้าเฟซหรือว่าหน้าเพจที่ชัดเจน บางเพจสาวเนย
คือถึงจะเป็นอวตารมันก็ตามตัวได้นะคะ
ตามตัวได้
ถ้าคุณอยู่ในประเทศไทย แต่คันอยู่นอกประเทศกะเฮ็ดหยังบ่ได้เด้อ
ค่ะ
อยู่นอกประเทศบอสไม่สามารถทำอะไรได้นะคะแต่เชื่อว่าส่วนมากน่าจะอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
มันคือมันผลกระทบหลายด้านค่ะทุกคน บางเทื่อนะมันเฮ็ดให้ศิลปินก็อาจจะหมดกำลังใจ ถ้ากลุ่มปิดเนี่ยไลฟ์สดคนดูน้อย รายได้มันก็จะลดลงอีกนะคะ
ก็น่าสงสารเพิ่นเด้พี่น้อง เห็นใจเพิ่นนำพี่น้องค่ะ
เป็นอะไรที่น่าเห็นใจ
ถ้าเฮาเห็นใจ ถ้าเฮาสงสารบอสทั้งสอง หรือว่าสงสารศิลปินในวงก็อย่าเฮ็ดพี่น้องค่ะ มันเป็นการแบบบ่ดี บ่ดีต่อองค์กร
มันไม่ดี
ค่ะ
อันนี้ขอพูดตรงๆนะคะ ทุกกลุ่มปิดนะที่เขาจะเข้าไปดูนะ คือส่วนมากเลย จะดูช่วงอาอายออกมา
ค่ะ
แล้วคนที่เข้าไปดูดเขาก็รู้ เขาก็ไปดูดช่วงนั้นออกมาจนทำให้คนน่ะ
ค่ะ
เข้ากลุ่มปิดได้น้อย พอคนเข้ากลุ่มปิดน้อยก็คือแปลว่าฉันได้ดูอาอายแล้วฉันไม่เข้าดีกว่า
ใช่ค่ะ
พี่น้องมันก็บัตรละ 100 กว่าบาทเนาะ เพิ่นก็บ่อยากเสียเงินเข้าไปเบิ่ง
ค่ะ แต่คนที่ชื่นชอบหรือว่าคนสนับสนุนแม่นหลายกว่านี้เพิ่นก็สนับสนุน ช่วงที่ทางบอสเพิ่นได้ออกมาเป็นรายเดือนน่ะ สาวเนย
ค่ะ
ก็มีคนสนับสนุนมากมายสำหรับคนที่ชื่นชอบหรืออยากให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคค่ะ
ใช่ มันก็เกิดประเด็นแบบนี้ออกมา เฮาก็เว้าจนปากเปียกปากแฉะแล้วนะคะ ถึงเรื่องนี้
ค่ะ ถือว่าครั้งนี้ ครั้งนี้คือชัดเจนเนาะสาวเนย
ก็ต้องใช้กฎหมาย
เพราะว่าถ้าบอกบ่ฟังหรือว่าเกินไปมีผลกระทบหลายเติบแหละ เพิ่นจั่งออกมา
คันบ่มีผลกระทบเพิ่นบ่ออกมาขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ขนาดคนด่าว่าซั่น ด่าสิเป็นสิตาย เพิ่นยังบ่ออกมาขู่สิฟ้อง
ค่ะ
ส่ำดูด
เพิ่นยังปล่อยวางเลย
ส่ำดูดคลิปกลุ่มปิดมาลงนี่พี่น้อง มันต้องใส่กฎหมาย แล้วเตือนด้วยนะ
ออกมา
ถือว่าออกมาเตือน เขาไม่ได้ทำลับๆ ไม่ได้ทำแบบว่า
บ่ได้เฮ็ดแบบปึ๊บปั๊บเฮ็ดเลยเด้อพี่น้อง อย่าเจ้าสิบอกว่าไม่เตือนล่วงหน้า ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ทั้งบอสนุ บอสนก ทั้งน้องอ๊ะอายก็ออกมาเตือนก่อนแล้วนะคะ หลายรอบแล้วนะคะ
แม่น
แล้วเฮาสิมาโวยวายนำก้นบ่ได้เด้สาวเนยแบบว่าไม่รู้เรื่องเลย
บ่ได้ ค่ะ
ไม่เห็นบอกเลยไม่ได้นะ ทางเพจเฮาสองคนก็ออกมายืนยันอีกว่าเพิ่นได้ออกมาเตือนแล้วนะคะ
ออกมาเตือนแล้วแล้วก็ไม่ให้อภัยด้วยสำหรับครั้งนี้ก็ถ้าเบิ่งเอาเด้อสิมีไหว้สวยบ่
ค่ะ
แต่ก็
ค่ะ
แต่เจ้าเอาไปสร้างรายได้เนาะ เพิ่นก็ โอ้โห พี่น้อง คันอยากสร้างรายได้กับน้องๆนะ มานั่งเว้าคือเฮาสองคน
ค่ะ เว้าบางเทื่อพี่น้องเอ้ย เว้าจนปากเปียกแฉะเด้พี่น้อง เฮาสองคน
ก็เว้าตรงๆเนาะ
ตรงๆ ค่ะ
ใช่ ก็มีคนรู้ดีว่าเราทำ แต่ว่าเราก็รักน้องชอบน้องใช่ไหมแต่เราเลือกที่จะไม่ดูดคลิป
ค่ะ ค่ะ
เฮาสิดูดมาเฮ็ดหยัง เฮาก็ฮู้อยู่เนาะ มันผิดกฎเขาแหม
สู่ว่าเฮาบ่ได้ไปเบิ่งใน
แม่นค่ะ
คืนนั้น คืนที่น้องแสดงเราไม่ได้ติดตาม
ค่ะ
เฮากะทยอยเบิ่งตามเพจตามกระแสมาพี่น้องคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องยอมรับเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นพวกเฮาบ่ยอมรับ ยอมรับนะคะ
แล้วเราก็เปิดหน้า
ค่ะ แต่เฮาบ่ดูดคลิปค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ค่ะ
การดูดคลิปมันเป็นอะไรที่ไม่ว่าจะศิลปินคนไหนเขาไม่ยอมอยู่แล้วในตรงนี้
ค่ะ
มันเป็น แต่ว่าแต่ศิลปิน คนดอกคนดังก็ซ่าง เดี๋ยวแบบว่าผู้ใดดังๆนี่ถืกดูดคลิปไปนี่มันหมดกำลังใจในการเฮ็ดงานเลยเด้
ค่ะ
จั่งเฮานี่เนี่ย สาวเนยเคยดูดหลายเทื่อ ไปลงทางแอปต่อๆ
ค่ะ
โอ้ คนเบิ่งบักหลาย ดูดคลิปเฮาไป ทั้งๆที่เราไม่ได้เล่นต่อๆอะไรแบบเนี้ยโอ้
ค่ะ
มันก็เสียกำลังใจนะคะ
ใครเนี่ย ยายสิดูดบ่เป็นพี่น้อง
บอก ยายสิละดูดคลิปบ่เป็น
บ่เป็นค่ะพี่น้อง อย่างมากอยากให้พี่น้องเห็นน้องอ๊ะอายแบบ เอฟซีเรียกร้องมากก็แค่เปิด เอาโทรศัพท์ไปจ้องหน้าจอจังซี้พี่น้อง อันนี้ผิดบ่ สาวเนย
มันก็ มันอยู่ที่ว่าเจตนาเราเนาะ เพราะว่า
อันนี้คือจากใจนะพี่น้อง ถามกันตรงๆ นี่สดๆ ค่ะ
ถ้าเราเอามาทั้งคลิปน่ะ มันก็ผิดนั่นแหละ
ผิดใช่ไหม
เพราะว่าบอสเขาไม่อนุญาตให้นำคลิปของเขาไง แต่สาวเนยก็เฮ็ด แต่ว่าสาวเนยก็เอาลงแบบว่า ให้ดู 2-3 วิ ไปหาดูคลิปเต็มเอานะคะ เราก็ให้ดูอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าเราต้องขออนุญาตเพจ จากสมมติว่า
CR เหมือนอายพูดอะ ใส่ CR
ต้องใส่ CR ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ให้ดูบางช่วงบางตอนเหมือนเป็นทีเซอร์อะไรประมาณนี้นะคะ จังใดก็ฝากไว้สำหรับประเด็นนี้
อันนี้คือ ถามผู้รู้พี่น้อง คือสาวเนยเพิ่นเรียนมาเพิ่นรู้ ยายสิบ่รู้จริงๆ พี่น้อง อันนี้ต้องขอยอมรับนะคะ
แต่ว่าเรื่องกลุ่มปิดเราไม่เคย
บ่ กลุ่มปิดบ่เคยดอกพี่น้อง อันนั้น
กลุ่มปิดเราไม่เคยค่ะ ทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้ค่ะ